หลังจังหวะรถปิกอัพด้านหลังนะครับถ้าถ้าดูแล้วรถด้านหลังห่างเราจะไปนะครับ อ่าหลังรถกระบะมาครับปึ๊บนะครับหลังสิบล้อนะครับหลังรถสิบล้อปึ๊บนะครับเราขยับครับขยับครับตามครับตามครับตามครับ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการยูเทิร์นนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูว่าเราจะกะรถยังไงรถที่วิ่งมานะครับ เราจะกะยังไงว่าเราจะออกไปได้อ่านะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับให้เพื่อนๆได้ดูได้รู้ได้ทราบนะครับเป็น guideline นะครับเวลาเพื่อนๆยูเทิร์นเราจะกะยังไงเราจะดูยังไงนะครับว่าเราเลี้ยวออกไปได้เรายูเทิร์นไปได้รถวิ่งมาแบบนี้เราออกไปได้หรือไม่อ่านะครับเพื่อนๆอยากดูแล้วใช่ไหมครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับอ่านะครับถ้าเพื่อนๆกดแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ นะครับ นะครับหมุนพวงมาลัยนะครับหมุนให้หมดเลยครับ นะครับกระจกมองข้างเลยฟุตบาทนะครับแล้วหมุนให้หมดครับนะครับแล้วเรามารอครับนะครับรอ แล้วเรามารอครับรอนะครับดูดีๆครับนะครับรถไม่มีครับรถไม่มีไปเลยครับรถไม่มีไปเลยครับโค้งครับครับคืนพวงมาลัยปุ๊บนะครับกลับมาอยู่เลนสองครับโล่งๆอย่างนี้กลับมาอยู่เลนสองครับ อ่านะครับโล่งๆอย่างนี้กลับมาอยู่เลนสองได้ครับอ่าทีนี้นะครับเราก็ขับไปเลยครับอ่านะครับ ขับตรงไปได้เลยนะครับ นะครับเราจะยูเทิร์นนะครับอีกหนึ่งตัวอย่างครับนะครับมาเราเข้ามาในเลนยูเทิร์นนะครับ เข้ามาในเลนยูเทิร์นนะครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้นะครับอ่านะครับ ขับตามด้านหน้านะครับมีรถใหญ่นะครับเราดูครับ ถ้าเขาไปนะครับ เราก็ดูดีๆนะครับอย่าเพิ่งตามออกไปพรวดพลาดนะครับสังเกตรถนะครับสังเกตรถนะครับ ค่อยๆตามไปครับนะครับค่อยๆตามเราดูดีๆครับนะครับโค้งตามนะครับปึ๊บนะครับเราอย่าพรวดพลาดออกไปนะครับ เก็บไว้ก่อนครับนะครับเผื่อมีรถมานะครับเราอย่าเพิ่งไปนะนะครับค้างไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งไปนะครับ ค้างไว้ก่อนครับค่อยๆแหย่ไปครับ พี่ตั้มแหย่ออกไปตอนไหนครับนี่ครับเลนนี้นะครับเขามีคนบังให้อยู่แล้วนะครับเราแหย่ไปครับแหย่ไปในเลนที่เขาบังให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ชะโงกหน้าออกไปดูครับชะโงกชะโงกหน้าออกไปดูนะครับชะโงกหน้าออกไปดูปุ๊บอ่ามีรถมาเราก็เราก็อย่าเพิ่งออกไปนะครับรอดูก่อนครับนะครับอ่ารถมาเป็นสายเลยมาเยอะเลยเราอย่าเพิ่งออกครับอย่าเพิ่งออกครับนะครับ พี่ตั้มครับรถเข้าไปหมดแล้ว แล้วเราจะอยู่ได้ไหมไม่เป็นไรครับเลนที่เขาออกมันเป็นยูเทิร์นครับไม่มีรถมาครับนะครับอ่านะครับดูดีๆครับค่อยๆแหย่ไปทีละนิดครับค่อยๆแหย่ไปทีละนิดครับนะครับค่อยๆแหย่ไปนะครับแล้วก็ดูครับด้านหลังรถกระบะนะครับถ้าไม่มีใครตามมานะครับเราจะออกนะครับ ค่อยๆแหย่ไปครับนะครับค่อยๆแหย่ไปครับนะครับอ่านะครับมีรถมาครับเราไม่ไปครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับมีรถมาครับอ่ามีพี่ใหญ่บังให้ครับพี่ใหญ่บังให้ครับแล้วรอครับออกตามพี่ใหญ่ครับออกตามพี่ใหญ่ครับนะครับเราหมุนเลยครับพี่ใหญ่เขาบังให้แล้วครับเราวิ่งเรากลับไปอยู่เลนนี้ครับพออยู่เลนนี้ปุ๊บเราเติมนะครับเห็นไหมครับว่าพี่ใหญ่เขาบังให้ครับถ้าเขาบังให้ปุ๊บเราไปเลยครับนะครับไปเลยครับ ตามเลยครับแล้วก็นะครับวิ่งเลนนี้ไปก่อนนะครับ เราวิ่งไปเลยนะครับอ่านะครับพี่ตั้มครับทำไมเราออกมาเลนนี้นะครับไม่เป็นไรนะเพราะว่าเมื่อกี้นะครับพี่ใหญ่เขาบังให้แล้วใช่ไหมครับรถด้านหลังเขาเบรกแน่นอนครับยังไงเขาก็หยุดชะลอนะครับเมื่อรถฝั่งนู้นเขาหยุดชะลอนะครับเราก็ออกมาได้เลยนะออกมาปุ๊บพอออกมาปุ๊บเราก็อย่าชะล่าใจพยายามเร่งเครื่องนะครับให้มีความเร็วนะครับตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่ราวๆแปดสิบนะครับอ่าประมาณแปดสิบนะครับนี่แหละครับนี่คือการยูเทิร์นนะนะครับบนถนนทางหลักนะครับ เราก็ ต้องอาศัยหน้างานนะครับเราก็ดูสถานการณ์ต่างๆในการยูเทิร์นนะครับไม่ว่าจะเป็นยูเทิร์นด้วยตัวเองนะครับหรือว่ามีคนบังให้นะครับเราก็ถ้าพี่ใหญ่เขาบังให้เราก็ไปเลยครับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างครับอ่ะ ไปดูครับ อีกหนึ่งตัวอย่างครับนะครับในการยูเทิร์นนะครับด้านหน้านะครับมีรถต่อคิวกันยาวเลยนะครับอ่านะครับแล้วก็ขับนะครับมาต่อท้ายนะครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้นะนะครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้เราอยู่ในเลนยูเทิร์นนะครับเพื่อนๆสบายใจได้เลยนะนะครับอ่านะครับแล้วก็นะครับเห็นไหมครับพี่ใหญ่เขาออกปุ๊บนะครับ พี่ใหญ่เขาออกปุ๊บนะครับ รถด้านหลังนู้นเขาก็จะเบรกตามนะครับแล้วก็รอดูครับถ้าด้านหลังเขาเบรกตามเขาถ้าเขายังหยุดอยู่ให้เราเราก็จะไปนะนะครับแต่ถ้าเราไปแล้วเขาไม่หยุดให้เราเราก็ ต้องรอให้เขาไปนะครับอ่าทางฝั่งขวานะครับพี่ใหญ่เขาเปิดไฟเลี้ยวนะครับเอ้ยเขาเปิดไฟ ฉุกเฉินนะครับ ไฟฉุกเฉินปุ๊บเราโค้งตามได้เลยนะอ่านะครับเพราะว่าเขาเปิดไฟฉุกเฉินแสดงว่าให้ด้านหลังหยุดนะครับถ้า ด้านหลังเขาหยุดนะเขาก็เราก็มาได้เลยนะเพราะว่าเขาอ่ะหยุดให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเขาเต็มใจหยุดให้เรานะครับเมื่อเขาเมื่อเรายูเทิร์นมาแล้วใช่ไหมครับเราก็เลือกเอาครับว่าเราจะอยู่เลนไหนจะอยู่เลนสองก็ได้เลนสามก็ได้นะครับพอตีโค้งยูเทิร์นออกมาปุ๊บเราก็เร่งความเร็วออกมาได้เลยนะนะครับเขาจะได้ไม่รอนานนะครับเขาก็จะไหลตามเรามาได้นะครับการจราจรก็จะลื่นไหลนะอ่านะครับฝากเพื่อนๆไว้นะครับนี่ครับตอนนี้ผมก็วิ่งอยู่ราวๆเก้าสิบกิโลเมตรนะอ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับ เราก็วิ่งของเราไปเรื่อยๆครับเมื่อยูเทิร์นมาแล้วก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่านะครับจังหวะนี้นะครับเราอยู่ด้านหน้านะครับเราอยู่ด้านหน้าเลยนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้นะครับนี่ครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้นะครับเราดูครับดูด้านหน้านะครับดูด้านหน้ามีรถมาไหมนะครับรถเขาวิ่งกันมานะครับเราก็อย่าเพิ่งพรวดพลาดนะเพราะว่าตอนนี้มีการแซงกันขึ้นมานะครับ อ่าเราก็ดูดีๆครับถ้าเขามีการแซงกันขึ้นมาแสดงว่าเขาต้องใช้ความเร็วนะนะครับเราก็สังเกตดีๆครับตอนนี้เราอยู่ในเลนที่เขายูเทิร์นนะครับเลนเดียวกับ คันที่ยูเทิร์นนะนะครับเราดูดีๆครับนะครับด้านหลังนะครับมีรถสิบล้อนะครับโล่งเลยครับไปเลยครับหมุนพวงมาลัยครับนะครับหมุนพวงมาลัยครับปุ๊บกลับมาอยู่เลนที่สองครับนะครับกลับมาอยู่เลนที่สองปุ๊บนะครับพอมาปุ๊บนะครับเติมคันเร่งครับเติมคันเร่งครับความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่านะครับเราก็อยู่เลนสองครับอยู่เลนสองนะครับถ้าเกิดว่ามีเลน สามเลนสี่เขาวิ่งมาด้วยความเร็วเขาก็จะได้อยู่เลนสามเลนสี่ไปนะครับเราก็อยู่เลนสองเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งออกตัวความเร็วเรายังมีไม่เยอะนะครับเราก็อยู่เลนนี้ไปได้เลยนะนะครับการยูเทิร์นแล้วเรามาอยู่เลนสองนะครับ นั่นหมายความว่า ถนนต้องโล่งนะนะครับถนนที่เราจะยูเทิร์นต้องโล่งนะครับเมื่อถนนโล่งเนี่ยนะครับเราก็จะยูเทิร์นมาอยู่เลนสองได้เราต้องดูสถานการณ์หน้างานนะครับเพื่อนๆบางคนถามพี่ตั้มว่าเอ๊ะพี่ตั้มยูเทิร์นแล้วเราต้องอยู่เลนไหนนะครับ ดูหน้างานครับ มันระบุไม่ได้ครับบางทีเลนสองเลนสามรถสิบล้อมาเยอะแต่เลนสามเลนสี่โล่งเลยครับไม่มีรถมาเราก็ยูเทิร์นเลนสามเลนสี่ได้เลยนะนะครับไม่มีกฎตายตัวดูสถานการณ์ดูหน้างาน นะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ถ้า รถโล่งเลยนะครับเราก็ยูเทิร์นมาปุ๊บเลนสองเลนหนึ่งเลนสองได้เลยสบายๆนะครับก็แล้วแต่นะครับลองให้เพื่อนๆพิจารณาดูหน้างานเอาแล้วกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ครับนะครับยังไงก็เอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับในการยูเทิร์นนะครับตอนนี้ตอนนี้นะครับเราตามพี่ใหญ่อยู่นะพี่ใหญ่เขาเปิดไฟฉุกเฉินนะครับเขารอยูเทิร์นนะครับ พี่ตั้มครับเขาเปิดไฟฉุกเฉินที่หมายความว่าไงครับ มีหลายกรณีครับก็คือพยายามแจ้งเตือนว่าเขากำลังจะ กำลังรอ รอยูเทิร์นแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินด้านหน้าให้เป็นการขอทางนะครับว่ารถที่วิ่งมาแบบขอฉันยูเทิร์นหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็น สัญลักษณ์นะครับเตือนให้เพื่อนๆร่วมทางได้รู้นะครับพี่ใหญ่เขาโค้งไปแล้วครับเขาโค้งเราตามเลยนะครับเราตามครับเราตามครับเราตามนะครับแต่เราตามนะครับเราดูด้วยนะครับว่าด้านหลังเขาหยุดให้เราไหมนะครับ ด้านหลังเขาเอ่อเขาเปิดไฟฉุกเฉินนะนะครับแต่เขา ไหลมาเราอย่าเพิ่งออกนะครับ เขาไหลมาเราอย่าเพิ่งออกนะครับเราดูครับดูสถานการณ์ครับดูหน้างานครับดูดีๆครับรถไหลมาเรื่อยๆเราอย่าเพิ่งไปครับรถไหลมาอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับดูดีๆครับ อืมแหมพี่มอเตอร์ไซค์ก็มาบังผมซะแล้ว <laughs> มองไม่เห็นเลยนะอ่ามาดูฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้ก็มองไม่เห็นนะอ่าต้องต้องเลื่อนตรงนี้อ่านะครับดูครับเราต้องรอให้รถโล่งและมั่นใจก่อนนะดูเรื่อยๆครับดูครับอ่าดูครับดูเรื่อยๆครับ ดูก่อนครับดูก่อนครับนะครับด้านหลังนะครับ ดูชุดนี้ครับหลังชุดนี้นะครับถ้ารถโล่งปุ๊บเราไปเลยนะอ่ามีกระบะมาครับมีด้านหลังมีกระบะมา แล้วก็มีพี่ใหญ่ตามมาผมยังไม่ออกนะนะครับผมยังไม่ออกนะครับถ้าคืนออกไปนี่จ้าเอ๋แน่นอนครับรอก่อนครับใจเย็นๆครับรอก่อนอ่ารอก่อนนะตรงนี้นะครับผมจอดอยู่ตรงหลัง barrier นะครับดังนั้นสบายใจได้นะครับรถที่เขาวิ่งมาเขาก็จะเลยเราไปนะนะครับ ตรงส่วนนี้ก็ต้องดูดีๆครับ นะดูดีๆครับ อ่ารถมากันเยอะเราก็รอครับ รอครับรอ แล้วก็มองไปไกลๆนู่นนะครับมองไปไกลๆดูไกลๆครับ ดูว่าเราไปได้ไหมนะครับดูออกไปครับดูไกลๆดูไกลๆนะครับ ดูไกลๆนะครับ อ่าด้านด้านหลังนะครับมีรถยูเทิร์นมาฝั่งนู้นนะครับเราออกได้เลยนะนะครับหลังกระบะคันนี้ปุ๊บเราไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับโล่งแล้วครับโล่งแล้วครับไปเลยครับเรายูเทิร์นมาที่เลนสองครับ ยูเทิร์นมาเลนสองนะครับถนนโล่งครับพอออกมาปุ๊บเติมคันเร่งครับอ่ามีกระบะด้านหลังนะครับเขายูเทิร์นมาด้วยนะนะครับเขาก็ไปเลนหนึ่งเลยนะครับ อ่าเราอยู่เลนสองครับเราเติมคันเร่งเลยครับตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่ราวเจ็ดสิบนะครับอ่านะครับ อ่าเรายูเทิร์นครับมีพี่ใหญ่ยูเทิร์นอยู่ด้านหน้านะครับ เราจะออกไปทันไหมนะครับถ้าเราไม่ทันเราก็อย่านะครับนี่ครับเขามีรถนะครับมาจอดจอดอยู่แล้วนะครับเขามีรถมาจอดอยู่แล้วนะครับเราไปไม่ทันเราก็ไม่ต้องไปครับนะครับรอครับรอครับรอนะอย่าอย่าโลภครับอย่าโลภครับไม่ต้องโลภนะครับเราเรารอได้รอครับอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงนะครับหลังรถเก๋งนะครับด้านหลังนะครับถ้าไม่มีใครมาเราตามนะครับรถเก๋งด้านหลังนะครับรถเก๋งด้านหลังครับคันนี้นะครับคันนี้ครับตาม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 ตามนะครับตามแล้วไปออกเลยครับออกเลยครับอยู่เลนสองนะครับเติมคันเร่งครับ เติมคันเร่งครับออกเลนสองนะครับมีรถวิ่งมาเร็วด้านขวาใช่ไหมครับเขาได้ไปเลนสองเลนหนึ่งไปเลนสามเลนสี่นะครับ เขาก็ไปของเขาได้ด้วยความเร็วนะครับเราเพิ่งยูเทิร์นออกมาความเร็วเราช้าอยู่นะครับเรา ก็อยู่เลนสองครับอ่าเราอยู่เลนสองไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับนะครับ ตัวอย่างหนึ่งยูเทิร์นนะครับมีพี่ใหญ่เขามีพี่ใหญ่ใช่ไหมครับเขาบังเลนให้ให้ใช่ไหมครับเราก็หมุนไปครับนะครับหมุนไปครับหมุนไปแหยกมาครับแหยกมาครับให้เราอยู่ในเลนที่เขาบังให้นะครับเราก็แหยกมานิดนึงครับแหยกมาเพื่อเพื่อให้เราชะโงกหน้านะครับออกไปดูว่ามีรถมาไหมนะครับค่อยๆแหยกไปทีละนิดทีละนิดครับนะครับดูดีๆครับนะครับพอเราเห็นว่านะครับ อพอให้เรานะครับได้ดูว่าอ่ามีรถมาให้เราได้เห็นนะครับตอนนี้นะครับผมเปิดไฟเลี้ยวอยู่นะนะครับอ่าทีนี้นะครับเราก็ชะโงกหน้าไปดูครับว่าเรายูเทิร์นได้ไหมนะครับอ่านะครับชะโงกหน้าไปนิดนึงนะครับดูดูแล้วก็ ดูสังเกตว่า เราจะดูรถนะครับว่าถ้ารถเริ่มห่างเริ่มมีระยะห่างเราก็จะออกนะนะครับเราก็ดูด้านหลังนะเราไม่ใช่ว่าเราดูรถที่วิ่งมานะดูรถที่วิ่งมาครับแต่ดูด้านหลังรถที่วิ่งมาด้านหลังคันสีขาวนู้นนะครับไกลๆนู่นนะครับ อ่านะครับดูดีๆครับด้านหลังคันสีขาว เราออกไม่ได้นะเพราะว่าคันข้างหลังสีดำเขาวิ่งตามมาด้วยความเร็วออกไปจ้าเอแน่นอนครับเราต้องให้หมดก้อนนี้ก่อนนะครับให้ชุดนี้ก่อนนะครับอ่านะครับดูดีๆครับอย่าเพิ่งผีผามนะครับ ดูเรื่อยๆครับค่อยๆค่อยๆปล่อยรถไหลไปครับค่อยๆปล่อยรถไหลไปนะครับให้เขาไหลไปเรื่อยๆนะครับเราก็รอดูจังหวะครับ จังหวะไหนเราไปได้นะครับมีช่องว่างช่องห่างระหว่างกลุ่มเยอะๆเราค่อยออกตอนนั้นนะนะครับรอครับนี่ครับหลังชุดนี้ครับหลังชุดนี้เราจอดได้นะนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับหลังชุดนี้ครับหลังชุดนี้เราจอดไว้ได้เลยนะนะครับหลังคันสีดำกระบะสีดำนะครับเราดูแล้วนะครับหลังกระบะคันสีดำเราจอดครับ แย่ครับแย่ครับแย่ครับแย่ปุ๊บ มาครับไปครับไปครับไปครับนะครับเติมคันเร่งครับเติมคันเร่งครับปุ๊บนะครับกลับมาอยู่เลนสองครับเติมคันเร่งครับ ครับเติมคันเร่งไปครับอ่านะครับตอนนี้ความเร็วผมเพิ่มขึ้นจากห้าสิบนะครับเป็นหกสิบ อ่าเป็นเจ็ดสิบแล้วนะครับอ่าเราก็ไปครับ อีกหนึ่งตัวอย่างครับในการยูเทิร์นนะครับ เราขับรถมาปุ๊บนะครับเราจะยูเทิร์นนะครับ เรามีพี่ใหญ่ด้านหน้านู่นไกลๆนะครับเขาบังลายให้ครับเราจะทันไหมนะครับถ้าเราไม่ทันก็ไม่ต้องก็ไม่เป็นไรครับเราก็รอครับ เราก็รอนะครับเปิดไฟเลี้ยวนะครับค้างไว้นะครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้นะครับเราก็ไหลตามเพื่อนไปครับนะครับไหลตามเพื่อนไปนะครับ ถ้าเราไปไม่ได้เราก็รอนะนะครับ พี่ตั้มครับ พี่ตั้มครับเนี่ยรอนานเราขึ้นทางซ้ายไปปาดหน้าเขาแล้วก็ไปบังเขาได้ไหมนะครับแบบนี้ครับไปบังเขาได้ไหมแบบคันสีน้ำเงินอ่าอย่าทำครับผมไม่แนะนำนะนะครับผมไม่แนะนำครับมันเป็นการไปบังเพื่อนๆนะแล้วก็เป็นการเอาเปรียบเพื่อนนะครับทุกคนเข้าคิวนะครับรอคิว อ่าเข้าคิวรอที่จะยูเทิร์นนะครับเราไม่ควร ไปลัดคิวเขาไม่ควรไป แย่งเขาครับนะครับเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะครับรอตามคิวครับนะครับถึงจังหวะเราเราค่อยไปครับนะครับอย่าเห็นแก่ตัวครับนะครับ นะครับ อ่าเขาไปได้เรา ถึงตาเราบ้างครับทีนี้เราก็หมุนพวงมาลัยไว้เราครับหมุนหมดเลยครับ หมุนหมดเลยนะนะครับผมหมุนหมดเลยนะครับแล้วเราก็รอครับรอรอครับรอดูจังหวะครับค่อยๆปล่อยไหลไปนิดๆนะครับค่อยๆแหย่ไปครับค่อยๆแหย่ไปนะครับแล้วก็ดูนะครับดูว่า รถที่วิ่งมาเราไปได้ไหมถ้าไปไม่ได้ ก็ใจเย็นๆครับรอครับรอ รอครับดูช่องว่างนะครับรอดูช่องว่างรอดู ช่องห่างนะครับของ ช่วงรถนะนะครับเพราะว่ารถที่เขาวิ่งมานะครับเดี๋ยวมันก็จะมีช่องว่างให้เราไปนะครับอ่านะครับมีช่องว่างให้เราไปนะครับฝากเพื่อนๆไว้ครับนะครับรอใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบครับหาช่องว่างนะครับรอจังหวะช่องว่างนะครับ นี่รถมาเป็นสายๆเราก็รอครับรอ ใจเย็นๆครับรอนะครับรถเข้ามาเป็นสายๆเราก็รอครับนะครับ ให้รถไปก่อนนะครับให้รถไปก่อนดูจังหวะดีๆครับถ้าออกไปปุ้มชนมานี่ เสียหายนะครับอ่าอย่างจังหวะนี้นะครับคันสีบอลเงินนะครับหมดแล้วเราไปตามได้เลยนะนะครับค่อยๆแยกมาครับค่อยๆแยกมาครับปล่อยรถแรงมาครับปล่อยรถแรงมาครับนะครับ นะครับปล่อยรถแรงมาปุ๊บนะครับเราดูคันเขานะครับ ปุ๊บนะครับออกมาปุ๊บนะครับ แล้วเติมคันเร่งครับนะครับคืนรถตรงแล้วเติมคันเร่งไปครับ อ่าไปครับ เติมคันเร่งไปได้เลยนะครับอ่านะครับ พี่ตั้มครับเมื่อกี้ทำไมเราไม่เข้าเลนสองครับนี่ครับพี่ใหญ่เขาอยู่เลนสองนะครับเราไปไม่ได้ครับ เราก็อยู่เลนสามแทนครับแล้วก็ออกมาได้เลยนะเพราะว่าด้านหลังนู้นเรามองไปแล้วไม่มีรถมาอ่านะครับนี่แหละครับผมถึงบอกว่า ต้องดูสถานการณ์นะครับดูหน้างานครับ เรา fix ไม่ได้ว่าจะไปเลนหนึ่งเลนสองเลนสามเลนสี่เราเลือกไม่ได้ครับเราต้องดูหน้างานครับฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจนะนะครับวิธีการยูเทิร์นนะครับเวลาเรามองนะครับเรามองด้านหน้ารถนะครับ เราจะดูยังไงว่าเราไปได้ไม่ได้นะครับจุดสังเกตแรกครับนะครับรถมันมาเป็นกลุ่มนะครับเมื่อมันมาเป็นกลุ่มมันจะมาเป็นสายเลยนะครับเราต้องรอครับนะครับรอก่อนพี่ตั้มครับแล้วเรารอ ช่วงไหนล่ะครับอ่านะครับเรารอช่วงที่ สายมันขาดนะครับช่วงที่ระยะ ช่องว่างระหว่างกลุ่มแรกกับกลุ่มที่สองครับอ่าอย่างนี้ครับ เมื่อรถมันมาเป็นขบวนเยอะๆเรารอครับเมื่อขบวนมันหมดแล้วนะครับชุดนี้หมดแล้วนะครับมันจะมีแกลบช่องว่างอยู่แล้วเราค่อยยูเทิร์นช่วงนี้ครับอ่าเราก็ดูว่าช่องที่มันว่างนะครับช่วงที่มันขาดตอนเนี่ยนะครับชุดแรกกับชุดที่สองที่มันขาดตอนกันเนี่ยเรายูเทิร์นช่วงนี้ครับรถที่วิ่งมานะครับ เขาวิ่งมาเยอะไหมช่วงขาดยาวไหมถ้าช่วงขาดยาวเรายูเทิร์นไปเลยครับอ่านะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งครับ มีพี่ใหญ่รถสิบล้อนะครับเขายูเทิร์นปุ๊บ ถ้าเราต่อท้ายเขานะครับเราขับมาเราต่อท้ายเขาถ้าเขาโค้งไปปุ๊บเขาบังให้เราครับเราตามเลยครับเราบังครับให้เขาให้เขาโค้งใช่ไหมครับเราก็อยู่อยู่ด้านข้างเขาแล้วตามครับแต่ทิ้งระยะห่างนะทิ้งระยะห่างครับอย่าเข้าไปใกล้รถเขาเพราะว่ารถใหญ่เขามีวงเลี้ยวในการยูเทิร์นถ้าเราไปใกล้มากนะครับกลายเป็นว่าแทนที่เราจะหลบรถที่วิ่งมาทางตรงเราก็จะไปชนไปเฉี่ยวพี่ใหญ่เข้า <laughs> ไม่รอดนะครับดังนั้นทิ้งระยะห่างไว้นะครับทิ้งระยะห่างแล้วก็ให้พี่ใหญ่เขาบังรถเราครับพอเขาบังปุ๊บเราก็เข้าไปปุ๊บอ่าเราก็จะอยู่เลนสองก็ได้เลนสามก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่เราต้องเหลือไว้เลนหนึ่งเผื่อว่ารถเร็วเข้ามาเขาจะได้ออกทางขวาได้นะครับอ่านะครับเราก็ ไปได้เลยนะครับเมื่อยูเทิร์นนะครับแล้วอีกกรณีหนึ่งครับนะครับถ้ายูเทิร์นแล้วเราโล่งๆนะครับเรากลับซอยสองครับเราไม่รู้ว่าด้านหลังเลยครับเขาวิ่งมาเร็วไหม รถ นะครับบนถนนมันวิ่งมาทั้งช้าทั้งเร็วเราไม่รู้ครับแต่เราก็ต้องเผื่อไว้ก่อนว่าถ้ารถมันมาเร็วเราก็ต้องเหลือเลนให้เขาวิ่งไปได้ดังนั้นเลนที่เขาวิ่งไปได้นั่นก็คือเลนขวาสุดนะครับดังนั้นเราก็ต้องยูเทิร์นเลนสองเลนสาม ก็แล้วแต่เพื่อนๆดูสถานการณ์นะครับอ่านะครับพี่ตั้มครับเราสามารถยูเทิร์นเลนสี่ได้ไหม ได้ครับ ยูเทิร์นเลนสี่ได้ครับแต่เราต้องดูว่าเลนสี่ไม่มีรถมานะครับถ้าฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายมีรถสิบล้ออยู่ มีรถ หกล้อรถสิบล้อรถบรรทุกอยู่นะครับเหลืออยู่เลนสี่เลนเดียวเราดูก่อนว่าเลนสี่เรามองไปไกลๆเลยนะดูว่าเลนสี่มีรถมาไหมถ้าไม่มีปุ๊บเรากลับเลนสี่ได้เลยเรากลับเลนสี่แล้วเพิ่มปุ๊บนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นไปแล้วกลับมาอยู่เลนสามเลนสองนะครับแล้วเราค่อยไปนะครับตอนเลี้ยวเปลี่ยนเลนเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับอ่าก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับไว้เป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับ เพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า เรายูเทิร์นเราจะกะยังไงนะครับ เราก็ดูช่องว่างยังไงนะครับช่องว่างระหว่างชุดแรกกับชุดที่สองนะครับว่ามีช่องว่างเมื่อไหร่เราไปเมื่อนั้นครับสังเกตรถดีๆครับถ้าไปไม่ได้ให้รอครับรอครับรอตามคิวถึงคิวเราเราค่อยไปนะครับ รถที่เขาวิ่งก่อนหน้านั้น เราตามเขาไปใช่ไหม เราก็ดูทางที่วิ่งมานะครับ <coughs> เราก็ดูทางที่รถวิ่งมา จะมีสองกรณีกรณีแรกถ้าโล่งปุ๊บเราตามเขาไปได้เลย กรณีที่สองถ้ามีรถวิ่งเข้ามาไม่ต้องไปครับไม่ต้องตามเขาให้เขาไปก่อนเรารอคิวรอคิวรอบต่อไปรอให้ถึง ระยะของเรานะครับที่เราไปได้อย่าอย่ารีบออกไปครับนะครับเพราะถ้าเพื่อนๆรีบออกไปปุ๊บนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าเพื่อนๆไปตัดหน้ารถที่เขาวิ่งมานะครับก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับดังนั้นรอรอให้ถึงจังหวะของเรานะครับรอให้รถมันขาดช่วงแล้วเราเข้าไปครับเรามือใหม่ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะนะครับถ้าเพื่อนๆงงตรงไหนหรือว่าจะเสริมเพิ่มเติมอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยหรือว่าเพื่อนๆอยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรยังไงก็สามารถแชร์ได้เลยนะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการยูเทิร์นนะนะครับก็เป็นตัวอย่างเอามาให้เพื่อนๆ ได้ดูได้รู้ได้ทราบนะครับว่าเราต้องทำยังไงเราต้องกะยังไงเมื่อรถวิ่งมาแบบนี้เราจะยูเทิร์นตอนไหนนะครับก็ไว้เป็นแนวทางเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ลองดูได้ลองศึกษานะครับว่าเมื่อเจอสถานการณ์จริงๆแล้วเพื่อนๆจะรับมือยังไงเพื่อนๆจะกะยังไงนะครับก็ไว้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะนะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับการยูเทิร์นเป็นยังไงบ้างให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รู้ได้ทราบก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากถามคำถามอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับคลิปนี้เลยนะครับก็สามารถไปพูดคุยกันได้ใน Facebook กลุ่มนะนะครับส่วนลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับเพื่อนๆกดปุ๊บเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมกดรับเข้ากลุ่มก็ไปพูดคุยทักทายกันได้เลยนะไปเจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนครับเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ